สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ดามาแล้ววันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นสนุกบนหิมะนะคะคือออกกำลังกายไลฟ์สดบนหิมะค่ะ มามา เปลี่ยนบรรยากาศค่ะเพื่อนๆก่อนที่หิมะจะไปจากเรามากระโดดบนหิมะสักวันนะคะมาดูนะคะว่าจะลื่นล้มหรือเปล่าวันนี้ โอเคค่ะ ก่อนอื่นก็จะเป็น jumping jack ใช้ดัมเบลครึ่งหนึ่งกิโลด้านละหนึ่งกิโลนะคะเริ่มค่ะ แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ไป มามามา กระเป๋าทรายกระเป๋าทรายค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีสมาธิ ห้า ลืมนิดนึง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยังไม่ลื่นค่ะยังไม่ลื่น แต่น้ำมูกไหล สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ สนุกสนุก ท้าทายก่อนที่ม้าจะไปจากเราค่ะเพื่อนๆ มาลุ้นกันว่าจะล้มหรือเปล่านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นัมเบอร์ต่อนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ มา หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะเริ่มมีการสไลเดอร์แล้วค่ะเพื่อนๆฝึกการเกร็งตัวนะคะ มาค่ะ มาดูว่าพี่ดาจะล้มหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไม่ล้มนะคะ ห้า <laughs> ลื่นลื่น หก เจ็ด แปด หิมะกระจุย เก้า สิบ น้ำมูกไหลขอเช็ดน้ำมูกก่อนนะคะ เหงื่อไม่ออกค่ะเพื่อนๆแต่น้ำมูกไหล วางไว้ตรงไหน ขอดื่มเพิ่มพลังก่อนนะคะ แต่ตรงหิมะนี่แหละ ต่อ jumping jack ครึ่งพร้อมดัมเบลหนึ่งกิโลค่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ Squat jumping jumping squat slider แล้วค่ะ มาจะล้มรอบไหนมาดูค่ะเพื่อนๆ สนุกไม่หนาวนะคะเขาบอก แดดกำลังฉายมา เย็นสบายค่ะ ตรงนั้นมันมีร่มอะค่ะเพื่อนๆพี่ดาก็เลยไม่ออก ก็เลยมาขอมุมนี้ เปลี่ยนบรรยากาศดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ วันนี้ฝรั่งยังไม่เปิดหน้าต่างมองค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าไม่ไหวแล้วทนดูไม่ไหว <laughs> มา กระสอบทราย ลื่นแล้วนะคะเพื่อนๆขอบอกว่าลื่นแล้วพี่ดาต้องพยายามประคองตัวค่ะ หนึ่ง สอง ต้องมีสติเวลาทำค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หิมะจริง ถ้าล้มก็ล้มจริงค่ะเพื่อน สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ รื่น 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 เดี๋ยวจะลื่นล้มให้ดู ต่อไป squat jumping jumping squat นะคะ ก็คือยื่นมือไปข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต้องอาศัยความชำนาญนะคะเพื่อนๆ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ สนุกค่ะเพื่อนๆ เย็น ข้างในร้อน ข้างนอกเย็นแบบสบายๆ เหงื่อไม่ไหล น้ำมูกไหลอย่างเดียว ต่อไปเป็นเซตสุดท้ายนะคะ มา เซตสุดท้ายแล้วค่ะ ยังไม่ล้ม จะล้มรอบไหน ติดตามชม มาข้างหน้าหน่อยนะคะ หนึ่ง สอง เพื่อนๆบอก ไม่ล้มสักทีนะเบื่อ ไม่เดี๋ยวล้มค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลื่นลื่นลื่น เดี๋ยว ปุ๊บ เก้า สิบ กระเป๋าทรายไม่ล้มแล้วนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ไม่ยอมแพ้ สุดท้ายแล้วค่ะ squat jumping jumping squat เรียกกลับไปกลับมาก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไม่รู้จะยืดเส้นยืดสายท่าไหนเพื่อนๆเพราะว่าไม่มี อย่างนี้แล้วกัน เอาลงหน่อยไหม ลงมา เอาลื่นนะลื่นเดี๋ยวจะได้หัวเราะกันค่ะเพื่อนๆ ไม่ลื่นก็คือถือว่าพี่ดาโชคดีนะคะ เนี่ยค่ะหิมะนานๆเขาจะตก เราก็เอาให้คุ้มนะคะ เพื่อนๆคะพี่ดาคิดว่า ท่านี้เหมาะสุดเลยเดี๋ยวพี่ดาจะลองนะ เนี่ย โห โอ้โห ท่านี้เหมาะเลยค่ะเพื่อนๆหาอะไรมาลองแล้วก็ใส่รองเท้า แบบนี้ค่ะ ปีนภูเขา น้ำแข็งนะคะ แล้วก็ ฉีกแบบนี้ แบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ หรือไม่ก็แบบนี้ เยี่ยมเลยค่ะ กู๊ดไอเดียท่านี้ แต่ว่าต้องระวังไม่ให้ลื่นนะคะลื่นแล้วก็จะเจ็บก้นค่ะ เดี๋ยวลองสักหน่อยนะคะ ปึ๊บ ลองสักนิดค่ะ ตะกุยหิมะ ได้เรื่องได้เรื่อง อากาศดีมากๆเลยค่ะ ว้าว โอเคค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ดาก็พาเพื่อนๆมา ผจญภัยบนหิมะ ออกกำลังกายบนหิมะ จนหิมะลื่นหมดเลยค่ะ ไงไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ